ปึ๊บต่อไปเลยฮะล็อกไว้เลยฮะตัวนี้อาจจะได้ใช้ในอนาคตแน่นอนเอาทำดีอ้าวปิดคลิปครับปิดคลิป กราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะวันนี้อยู่กับผมช่อง Bas Sao CH แล้ววันนี้อยู่กับเกม Azur Lane นั่นเองอีกแล้วนะโอเคก็ ห่างหายกับเกม Azur Lane ไป นานแบบนานพอสมควรเลยนะนานมากๆเลยนะคือตอนแรกอ่ะผมกะตัดสินใจจะไม่เล่นต่อแล้วนะ Azur Lane คือแบบ คือผมก็ไม่ได้มีอะไรต่อแล้วก็คือตัวก็เริ่มตันหมดแล้วนะฮะ แต่ด้วยความที่ว่ามันไม่มีอะไรจะลงแล้วไง คือจะเห็นว่า2 ถึง 3 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ผมแทบไม่ได้ลงคลิปเลยเพราะไม่มีอะไรจะลง ไอ ปูริคอนปรินเซสอ่ะตอนแรกผมกะจะลงแต่ผมรอให้ไอเพชรที่ผมฟาร์มมันครบ10,000ก่อนแล้วค่อยสุ่มคือตอนนี้น้องแคร์มาแล้วผมรู้แล้วน้องแคร์ชุดว่ายน้ำมาแล้วมีคนบอกด้วยโอเค แล้วก็เนี่ยตอนนี้นะครับเอาตอนแรกผมกะจะลงอาทิตย์ที่แล้ว Azur Lane แต่ อาทิตย์แล้วไม่มีอีเวนต์ไงเลยไม่ได้สุ่มแต่อาทิตย์นี้มาแล้วครับสุ่มอีเวนต์นะฮะเป็น rate up เป็น limited time เหรอ ตัว limited น่าจะเป็นโพล่ากับซาร่านะเพราะว่า2ตัวนี้ไม่เคยเห็นแต่ ตัวอย่าง formidable เนี่ยผมอ่านถูกหรือเปล่าหรือ อ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่า เท่าที่ผมไปลองค้นมาเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหม formidable แต่อีกตัวหนึ่งก็คือ Vincenzo อะไรเนี่ยตัวตรงกลางเนี่ยระดับ erotic เนี่ยนะฮะเป็นภาษาอิตาลีผมจะสะกดไม่ถูกเท่าไหร่นะก็เอาเป็นว่า ผมจะสุ่ม10ครั้งนะผมสุ่มได้แน่นอนชัวร์ 100% 10 ครั้งนะ ผมคำนวณมาแล้วล่ะ10ครั้งอ่ะ ก็ผมสุ่ม ไม่ใช่10ครั้งเลยสุ่ม100ครั้งพูดผิดสุ่ม10ครั้ง10ครั้งมันจะ มึนงงวะ ก็คือผมเสียประมาณ200วิดดูมาฮะ ใช่ป่าวะนั่นแหละไอเสียรูบิกไอ สี่เหลี่ยมเนี่ย200อันซึ่งผมมีอยู่แล้วล่ะไม่ได้แคร์อะไรผมฟาร์มอยู่แล้วฟาร์มทุกวันนะโอเค ก็เป็นว่าตอนเนี้ยคือตัวที่ผมอยากได้อะไม่ได้อยากได้โพล่าหรือซาร่าเท่าไหร่เลยนะ อยากได้ Formidable นะก็ผมเห็นว่าไอตัว Formidable เนี่ยมันเอาไปลงด่านได้ดีนะเอาไปลงแบบ พวก PVP ได้ดีแล้วก็ เวนเจซี่นี่อยากได้ส่วนตัว <laughs> อยากได้ส่วนตัวไม่ใช่อะไรเลยมันเป็นโรรินั่นเองนะเป็นว่าเราไปสุ่มกันเลยฮะ10แรก โอเค แล้วก็มาดูกันว่าไอ มันจะมีโอกาสได้ทองวะผมจำไม่ได้แล้วว่าถ้าเกิดได้ทองเนี่ยมันจะเป็นเวลาที่เท่าไหร่ เวลาเปิดอันนี้โดยที่ไม่ใช้ไอตัว ควิกอันเนี้ยนะฮะโอเคกดไปเลย ฟึบเอ้า เฮ้ย เปิดมาเจอเลยเหรอ มิเจโซ่อ่ะเปิดมาเจอเลยว่าดวงดีดวงดีโอเคโอเค ปึ๊บต่อไปเลยฮะล็อกไว้เลยฮะตัวนี้อาจจะได้ใช้ในอนาคตแน่นอนอ่ะทำดีอ้าวปิดคลิปอ่ะปิดคลิป <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่เฮ้ยมาอย่างง่ายเลย rate up เฮ้ยมาอย่างง่ายเลยอ่ะ โอเค ตามไม่ rate up กาชา อีเวนต์อื่นมันไม่ค่อยมาเลยเว้ย ตัวนี้ของ รอยย่อนาวีตัวนี้ไม่เคยเห็นเลยเว้ย น่าจะเป็นอีเวนต์ครั้งก่อนจริงๆมันมีอีเวนต์หนึ่งที่ผมผ่านไปแล้วฮะก็คืออีเวนต์ ไอ โพลาริสป่ะที่ไม่มันมีโพลาริสครั้งแรกอะที่ผมเคยสุ่มได้อะเคยสุ่มอะแล้วก็มันมีโพลาริสครั้งที่สองที่จะมีตัวเพิ่มแต่ครั้งนั้นอะผมไม่ได้เล่นแล้วไงตอนนั้นผมไม่ได้เล่นผมเลยไม่ได้สุ่มนะฮะ ผมรู้สึกเสียดายเหมือนกันเพราะว่าตัวน่ารักน่ารักเยอะมากเลยตอนนั้น โอเคก็ จัดว่า ดีนะเป้าหมายตรงแล้วเหลือแค่ตัวอื่นที่ยังไม่มีนั่นก็คือโพล่าซาร่าแล้วก็ กิวอะไรวะกิโลอะไรสักอย่างเนี่ยแหละระดับ erotic เหมือนกันเหมือน เวนเกโซแล้วก็ ลิโทเรียวะลิโทโรหรือสักอย่างน่าจะลิโทเรียไม่อ่านว่าลิโทโรหรอกมาด้วย นะเอาเป็นว่าขอต่อไปขอเป็นโพล่ากับซาร่าแล้วกันนะโอเค นะเอ้ยดวงมันเริ่มมาเว้ยหลังจากที่ผมไปสุ่มเกมอื่นอ่ะเดี๋ยวบอกก่อนนะอันนี้คือครั้งที่20นะ เอาเป็นว่าเราสุ่มกันเลยคืออย่างที่ผมบอก คือผมสุ่ม10ครั้งเอ้ยครบ100ครั้งเมื่อไหร่ก็คือเลิกนะ ต่อให้ตัวได้ตัวไม่ครบอ่ะก็คือเลิกแต่ถ้าเกิดสุ่มได้ตัวครบแล้วผมก็จะไม่สุ่มแล้ว ได้เหี่ยวสักอย่างนะฮะ โอเคปึ๊บ ไปเรื่อยๆ โอเค แสดงว่าดวงผมเริ่มไปแล้วดวงผมเริ่มไปแล้ว <laughs> ตัวใหม่ๆไม่มาเลยเว้ยคือ ID ผมตัวก็ยังไม่ครบนะก็จัดว่าตัวยังไม่ครบนะ โอเค โอเค ปึ๊บ ได้ซ้ำโอเคไม่เป็นไรได้ซ้ำเดี๋ยวเอาไปอัพดาวได้โอเค ได้มาแล้วตัวหนึ่งนะฮะตัวหนึ่งนะตอนนี้ครบ3ในอีเวนต์แล้วนะโอเคครบ3ตัวแล้วนะในตัวที่ผมไม่มีนะ คือมันจะมีบางตัวที่ว่าเป็นตัวที่มีอยู่แล้วในเกมก็ยังมีไอ้ Formidable เนี่ยผมเห็นอยู่แล้วในเกมกับซาร่าป่ะ ซาร่ามั้งจะไม่ได้แล้วแล้วก็ตัวนี้มั้งนะตัวที่เราสุ่มได้เมื่อกี้ โอเคเดี๋ยวขอเอาไปย่อยพวกนี้ก่อน เราจะได้ไม่ต้องไอ้นั่นซ้ำนะโอเค รอบที่30โอเครอบที่30คลิปผมจะยาวปะเนี่ย คลิปผมยาวแน่เลยไม่แน่ เฮ้ยเดี๋ยวดูก่อน มีโอกาสได้ทองอยู่ มันไม่เกี่ยวหรอก1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงไม่เกี่ยวหรอก <laughs> ตัวได้ทองจะไม่ผิดผมว่าน่าจะประมาณ 4-5 ชั่วโมงมั้งฟึบ ฟึบไปเลย ฟึบ ฟึบโอ้ยอันนี้ออกอีกแล้วม่วงอีกแล้ว โอบะ ฟึบไม่ได้ ฟึบโอ้โหเมื่อกี้กระตุกนิดนึงหรือว่าได้ตัวเอ้ยเนี่ยมาแล้ว super rare เฮ้ยของทับไรอ่ะ ไม่เคยเห็นธงอันนี้เลยไอตัวสยักอันนี้น่าจะเป็นของทับใหม่มั้ง เหมือนพวกไอตัวพวกนี่มันเป็นน้ำแข็งอ่ะ เป็น battleship เป็น battleship ฟึบได้อีกแล้วน่าจะได้แล้วได้ ตอนนี้เหลืออะไรนะ เดี๋ยวเราจะรีบสุ่มไปเลยโอเค เราจะไม่พูดพร่ำโอ้โหซ้ำมาตัวนี้ซ้ำสองรอบแล้วจ้า โอเคนะเรามาดูตู้อีเวนต์กันตอนนี้ขาด เฮ้ยจริงด้วยขาดโพล่ากับซาร่ามายากมาเย็นจังเลย มาอันนี้รอบที่40รอบที่40แล้วเฮ้ยมี4 ชั่วโมง ตัวทองมาแน่เชื่อผม เชื่อผมต้องใช่ ต้องใช่ ต้องใช่ เอ้ยตัวนี้ไม่เคยได้แต่เอ้ยตัวนี้เนี่ยที่ว่ามีอีเวนต์โพลาริสอ่ะตัวเนี้ย ที่ผมเคยสุ่มได้อะครั้งก่อนนะโอเค ตัวทองมาแน่เมื่อกี้เห็น4 ชั่วโมงอยู่ เมื่อกี้เห็น4 ชั่วโมงอยู่ นี่ไงมาแล้ว ทาคาโอมาทำไม คือทาคาโอผมอัพไปตันโอ้โหตั้งแต่ตอนไหนตอนไรไม่รู้แล้วเหลือแค่อัพขึ้นเป็นเวล120อ่ะตอนนี้ผมคาทาคาโอเวล100อ่ะทาคาโออาทาโกะเนี่ยใช่ป่ะอาทาโกะนั่นแหละ คู่หูแหละ ผมอัพขึ้นผมอัพเตรียมขึ้น120แล้วทำทีมไอ ทีมญี่ปุ่นเลย โอ้จบแล้ว จบแล้ว ตันนี่ว่ะโอ้แล้วว่าตันตรงไอ้นี่2ตัวสุดท้าย เดี๋ยวเลยเอามาให้ลุ้นเหรอโอเคเรามาต่อกันเลย2อันสุดท้าย2อันสุดท้ายของ40นะใช่ใช่ของ2 40โอเค ฮะ เหลือแค่โพล่ากับซาร่า ชื่อก็ของจองกันจริงแล้วก็ไม่มากันทั้งคู่จริงๆนะฮะ อันนี้ไม่แน่ไม่แน่ ปึ๊บ ไปเลย ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บมาเรารีบปึ๊บ ผมว่าก็ไม่มาอีกรอบอ่ะ อย่าพูดให้เป็นลางดิบาสเนี่ย โอ้ยไม่มาจริงๆด้วย โอ้โหฟ้ารัวเลย ม่วงอ๋อ เนลสันหรือเปล่า โอ้โหเมื่อกี้มีโหลดหรือว่าได้ตัวทองปะโท ปลาสุ่มรอบที่เอ้าเมื่อกี้รอบที่50จ้ะ อันนี้รอบที่60ครับไป ผมว่าติ๊กอันนี้ไปเลยดีกว่า ปึ๊บเร็วๆ ปึ๊บมา ปึ๊บ โอ้ยดวงหมดแล้วแน่เลย อ๋ออันนี้ตันแล้ว ก็คือผมสต็อกได้แค่20ตัวเองเหรอ โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปสุ่มต่อเลย อันนี้มีกี่ตัวนะผมลืมเลื่อนดูแล้วอ๋อ6ตัว6ลำ6ลำ ปึ๊บ ปึ๊บ ผมคลิกรัวเลยผมคลิกรัวเลย เฮ้ยซ้ำว่ะ <laughs> เฮ้ยซ้ำว่ะไอ้ทองยังซ้ำได้อีกเหรอ เดี๋ยวผมขอย่อยตรงส่วนนี้ก่อนผมเริ่มแล้วเริ่มลืมแล้วพอไม่ได้นับแล้วเริ่มอันนี้70ไป เฮ้ยมี4ชั่วโมง2อันว่ะ เฮ้ย ทองต้องมาแล้วล่ะ ทอง2ตัวต้องมาแล้วล่ะ แต่ก็ไม่แน่แล้วเพราะผมจำไม่ได้แล้วว่า ตัวสีทองอ่ะตัวระดับ super rare เนี่ย มันเวลาเปิดกี่ชั่วโมงนะฮะเปิดแบบไม่ใช้ quick เนี่ย ผมว่ามันไม่เกี่ยว เชื่อผมว่า น่ะ2ตัวสุดท้ายน่ะ ไม่เกี่ยวจริงด้วย โคตรเกลือเลย โอเคเดี๋ยวไอ้นั่นเดี๋ยวไปล้างต้องคอยล้างนะเพราะว่า ต้องจำใจนะสต็อกผมตันแล้วท่านผู้ชมมาต่อรอบที่80เลย80แล้วฮะอีกแค่20ครั้งนะโคล่ากับซาร่าไม่มาผมไม่เอาแล้วนะบอกก่อนเลยนะ มี4ชั่วโมงอีกแล้ว ตกลงไอ้สีทองนี่มันต้องกี่ชั่วโมงวะ ผมคลิกรัวๆเลยอะ โอเค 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 โอ้โหโคตรเกลือเลย โคตรเกลือเลยอะ พอไป double มาว่ะ เอามาซ้ำเอามา up ดาวนะเอาไป4ดาว แต่ค่อยนะ โอเค โอ้ตายแล้ว ต่อไปรอบที่9นะเดี๋ยวรีล้างก่อน โอเคท่านผู้ชมนี่คือรอบที่9แล้วนะ รอบรองสุดท้ายแล้วนะ4ชั่วโมงอย่างเงี้ย มันต้องไม่ใช่แน่เลย หรือว่าตัว super rare มันจะเวลาน้อยวะแต่ไม่น่าจะใช่ ไม่ใช่ไม่น่าจะใช่แต่ไม่น่าใช่เลย โอเคเดี๋ยวผม คลิกรัวๆเลย เฮ้ย ซาร่ามาแล้วเหลือโพล่านะเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวถ้าเกิดโพล่ามากูปิดคลิปได้เลย <laughs> เฮ้ยแต่อันนี้ไม่มีไอ้นั่นว่ะตาสัญลักษณ์ อันนี้ของสัญชาติอะไรอ่ะ เฮวี่เหรอ เรือรบหนักเหรอ ถ้าเกิดโพล่ามาอีกรอบหมูก็ happy แล้ว โอเคต่อไปรอบที่10ไง โอเค โอเค รอลุ้นอยู่รอลุ้นอยู่แต่มาขนาดนี้ไม่น่าจะมาแล้วล่ะ โอเค โอเคเดี๋ยวล้างก่อน มันจะได้ไม่ต้องขัดไงเวลาสุ่ม100 ครั้ง มา เรามานับก่อนว่าเราได้ตัวอะไรไปแล้วบ้างนะฮะท่านผู้ชมได้ Formidable Vincenzo โชว์ <laughs> แล้วก็ตัวระดับ erotic ตัวนึงแล้วก็ Victoria แล้วก็ใช่น่าจะ Victoria แล้วก็ซาร่านะ เหลือโพล่านี่อ่านเลอาฟอร์ซาร่าโพล่าแอนโมริตัวอะไรวะไม่รู้อันนี้ไม่รู้ <laughs> เอาเป็นว่า รอบสุดท้าย ครบ100ได้ก็คือไม่ได้ก็คือได้ไม่ได้ก็คือไม่ได้แล้วก็ไม่ได้แคร์อยู่แล้วนะโพล่านะฮะโพล่านะ มันไม่แน่ว่ะไม่แน่ก็ไม่ได้ <laughs> โอ้โหไม่เป็นไร เราจะไปอย่างช้าๆไหมอ่ะไม่ช้าคลิปกูนานแล้วคลิปกูนานแล้ว โอเค ฟึบโอ้โหควีนอลิซาเบธมาทำไมควีนอลิซาเบธ มึงมี retrofit กูว่าไปอย่าง โอเค ฟึบ เหลืออีก4ลำนะเหลืออีก4ลำปึ๊บ โอ้โห โอ้มาแล้วมาติดใจขนาดซาร่ามาอีกรอบเลย กูว่าไม่ได้แน่ ในเมื่อซาร่ามาขนาดเนี้ย ฟึบ ฟึบ โอเค เป็นการกาชาที่ผมรู้สึกว่าไม่เกลือ รู้สึกว่าไม่เกลือนะแค่ขาดโพล่าตัวเดียวแต่เป็นผมรู้สึกว่า ผมในคลิปอื่นๆผมเคยลงทุนเยอะขนาดนี้ป่ะ สุ่ม100 ครั้งเนี่ย มีป่ะน่าจะมีแหละนะ หรือไม่ก็คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปแรกที่ผมสุ่มแบบ ละห่ำเลยอะนะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวปิดคลิปกันเลยดีกว่าเอาเป็นว่าเราได้ตัวอะไรกันมาบ้างนะก็มี Formidable 2 ตัวนะเวนเจนโซ2แล้วก็ตัว erotic ผมยัง อ่านชื่อมันไม่ออกอยู่ดี <laughs> แล้วก็ ลอตเรียป่ะเลตเรีย2 ตัวซาร่า2 ตัวเท่ากับเราได้ทองมา6นะ เราได้ตัว super rare 6 ตัวนะโอเคก็ถือว่าคุ้มถือว่าผมถือว่าคุ้มมาก ถึงจะไม่ได้โพล่าก็เหอะกะจะเอาให้ตรงไอ้แบบเขาเรียกว่านะให้ครบไงให้ครบตู้นะฮะโอเคก็เป็นว่าเดี๋ยวกลับไปคลิปกันเลยดีกว่าสำหรับใครชอบนะคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะก็อย่างที่ผมบอกไปว่าที่ช่วงนี้ไม่ได้อัดคลิปก็ต้องขอประทานอภัยด้วยเพราะว่าไม่มีอะไรจะลงจริงๆแล้วไม่งั้นไม้ตายเอางัด Azur Lane มาอัพหรอกนะแล้วก็สำหรับ Princess Connect Re:Dive นะเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวอีกสักพักจะมาตามติดแน่ๆผมพนันอย่างนี้เพราะว่ามันมีอีเวนต์ของน้องแคร์อยู่ก็อย่าลืมเดี๋ยวเตรียมรับชมกันดูนะก็ สำหรับคลิปนี้ Bas Sao คนนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ